สถานการณ์ที่มีการชุมนุมของกลุ่มคปทนะครับที่บริเวณแยกอุรุพงศ์นะในช่วงที่ผ่านมานะครับก็เป็นที่ทราบนะฮะว่ามีสถานการณ์การข่าวนะฮะว่าจะมีการเดินเข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลนะแล้วก็มีการในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยก็ได้มีการปิดกั้นการจราจรจำนวน สิบสอง จุดแต่แยกคนหนึ่งนะฮะจนกระทั่งถึงแยกวัดเบญจมบพิตรนะครับแล้วก็ถนนราชวิถีนะฮะตั้งแต่แยกการเรือนถึงแยกราชวิถีนะครับสถานการณ์การชุมนุมต่างๆนะครับก็ เป็นเหตุการณ์ที่เป็นปกตินะครับก็เลยไม่มียังไม่มีผู้ชุมนุมเนี่ยเดินทางเข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลแต่อย่างใดนะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลเห็นว่าด้านความสะดวกของพี่น้องประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับจึงได้เปิดการจราจรทุกเส้นทางเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาคือเมื่อคืนนี้นะครับจากการตรวจสอบการจราจรในช่วงเช้านะซึ่ง ผมได้เข้าไปตรวจสอบตั้งแต่ หก นาฬิกานะ เจ็ด นาฬิกาและ แปด นาฬิกาปรากฏว่าการจราจรคล่องตัวดีมากครับจึง